ฮัลโหล ว้าวทุกคนวันนี้ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับว้าว เอ้ยูว้าว elephant elephant big elephant ตัวเล็กนะครับ โอ้ Iron เอ้ยสไปเดอร์แมน โอ้สไปเดอร์แมนไม่มีเสียงนะครับ สงสัยไม่มีแบตเตอรี่ และนี่ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ ไปเลยไปงับเจ้าสไปเดอร์แมน เดี๋ยวพี่หุ่นยนต์มาช่วยนะครับ โอ้หุ่นยนต์มาช่วยแล้ว จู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  โอ้แน่มากเลย เอาวันนี้ก็มาเต้นกันหน่อย เอาไม่โยกเลยอ่ะ นั่น และนี่ก็คือ เจ้าช้างสีเขียวคลีน ไปเลย ช้างน้อยไม่วิ่งนะขาไม่ดีหรือเปล่า ไปสองตัว สามตัว นี่วิ่งแข่งกันเลย โอ้โหมีสามตัว และนี่ก็จะเป็นตัวแม่ ตามลูกๆไปเลย โอ้นี่ ไปนู่นแล้วเอ้ยยะ ล้มแล้ว โอ้ รถยนต์แปลงร่างมาแล้ว โอ้ยไปนู่นแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าบัฟฟาโลตามไปดีกว่าบัฟฟาโล ตามไปเลย นี่ เดี๋ยวเราไปตามเจ้าช้างน้อยกลับมาดีกว่านะ นี่กลับมาหาเพื่อน ไปบัฟฟาโลตามไป โอเคทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับบ๊ายบายยูฮู